มันเธอมากกว่าไม่ใช่เหรอเอาแต่บังคับให้โยคุงทำเรื่องยากๆแบบนั้นอย่างเดียวอ่ะ อีกอย่างโยคุงจะเป็นชาแมนคิงไปเพื่ออะไรกันล่ะ
ก็เจ้าตัวบอกว่าอยากใช้ชีวิตสบายๆอย่างสงบสุขนี่นา
ไม่ได้นะ แล้วคิดจะให้คนแบบนั้นกอบกู้โลก มันจะดีหรือไง
สวัสดีครับ
เพราะมันถึงดียังไงล่ะ
เอ๊ะ
ฉันน่ะไม่มีทางเชื่อใจพวกคนที่คิดว่าตัวเองช่วยโลกได้หรอกนะ แล้วก็เกลียดพวกเลือดร้อนที่เอาแต่ดาหน้าไม่ถอยสุดๆเลย เพราะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บนึงนะเมื่อกี้กำลังดูการ์ตูนอยู่ฮะ ดูชาแมนคิงอยู่ แป๊บนึง อ่าฟังเพลงก็ได้ อืม สวัสดีครับไม่ได้มาไลฟ์นานเลย พอดีช่วงนี้แบบไม่ค่อยว่างแล้วแบบงานทุกวันเลยมีวันเนี้ยที่ได้หยุด วันแรกและวันเดียวเลย ก็เลยอยากมาไลฟ์หน่อย นี่มีคนให้ของของเล่นมาด้วย เป็นไงวะ อืม อู้ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล บุญหล่อที่สุดในโลก ไอ้ ฮัลโหล บุญหล่อที่สุดในโลก ทำไมน้องพูดได้แป๊บเดียวเองอะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ใครหล่อที่สุดในโลก บุญ บุญ อุ้ย ทำไมน้องพูดไม่ค่อยชัดเลยฮัลโหล โอ้อะไรเนี่ย เนี่ยน้องแบตจะหมดแล้วอะแป๊บนะ ยังไงอะ <laughs> พัง พังละ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล พูดชัดๆสิ เออ ใครหล่อที่สุดในโลก บุญไง บุญ นั่นแหละดีมาก อับดุลเอ้ย ถามได้ตอบได้ ใช่ปะวะ อันนี้ของเล่นเยอะฮะแป๊บนึง ขอมีหน่อยนี่ก่อน นี่น้องอยู่นี่ นี่ นี่ด้วย ยังไม่ถึงคริสต์มาสแต่เราเป็นคนที่แบบ บ้าคริสต์มาสมาก ชอบวันคริสต์มาสครับ อะไรนะเปิดเพลงก่อน อืม เออ เพลงอะไรดี นี่ สวัสดีครับ โดนลิขสิทธิ์อีกไหมอะ เดี๋ยวเปิดดังกลเราโดนลิขสิทธิ์อีก นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เราไม่ได้มาไลฟ์นานเลยมีอะไรถามได้นะครับพอดีช่วงนี้บุญแบบงานเยอะนิดนึง
แบบงานเยอะนิดนึง
วันนี้ก็คือตั้งแต่เช้ามา ตื่นโอ้ยหยุดพูดก่อนเสีย อะไรอะ ไหนก่อน ก็วันนี้ตื่นตอนเที่ยงครึ่งใช่ครับผมก็ เอ่อเมื่อคืนดูร้านเสร็จก็ค่ำแล้วก็ตื่นตอนเที่ยงครึ่งเนาะแล้วก็กินข้าวแล้วก็หลังนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้ยก็มีถูบ้าน ถูบ้านแล้วก็ พับผ้า แล้วก็นอนดูหนังทั้งวันเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยวันเนี้ยเป็นวันพักก็คือวันพักจริงๆอะ จะเปิดรับโฟโต้บุ๊กอีกไหมคะ ของอะไรครับของสเปรย์เชือกป่านเหรออันนั้นผมว่าไม่รู้เหมือนกันฮะ อืม พี่บุญจะได้ทำ YouTube ต่อไหมคะก็ทำครับผมที่จริงอ่ะตอนนี้คือเราเราอยู่ในช่วงตัดต่ออยู่แต่พอแบบ เออช่วงนี้งานเยอะอ่ะก็เลยไม่ได้ตามอะไรเท่าไหร่ครับ มีคำถามอะไรถามได้นะครับ Hi Interfan สวัสดีครับเราไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้ ยัน วันที่ยี่สิบกว่ายันวันที่ยี่สิบสี่เลยมั้งเราไม่มีวันหยุดพักเลยทำงานทุกวัน ตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มั้งรู้สึกว่า ทำงานยันปีใหม่เอ้ยไม่ปีใหม่ไม่ทำงาน ตอนแรกเราอยากไปนี่ไปปีใหม่ที่ตุรกีครับ แต่พอดีว่า เขาถ้าเกิดเราเดินทางไปอะกลับมาเราต้องกักตัวก็เลยแบบไปไม่ได้ ใช่แล้ว พูดภาษาเวียดนามได้ไหมเวียดนาม อันคือคือคำไหนสิ้นเจ้าปะ เออปีใหม่ไปเที่ยวไหมอยากไปครับผม เออตอนแรกชวนเปรมไปด้วยเปรมบอกว่าจะกลับบ้านก็เลยดูอีกทีนึงถ้าเกิดแบบไปไปต่างประเทศได้อะก็น่าจะไปด้วยกันนั่นแหละแต่ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปต่างประเทศเปรมก็น่าจะกลับอุบลใช่เห็นแม่บอกอยากให้กลับบ้าน ช่วงนี้เรากำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษอยู่นะพอดีว่าแบบ ยังเป็นโปรเจกต์ที่บอกใครไม่ได้ เป็นความลับ สวัสดีครับ เปิดเพลงเหมือนไม่เปิดอะเบาเกิน แต่กลัวเปิดดังแล้วเราโดนลิขสิทธิ์อีกอะเปิดเพลงตัวเองยังโดนลิขสิทธิ์เลย หน้ามาไม่แทงตา วันนี้ผมไม่ได้เป่าผมขึ้นนะอาบน้ำเสร็จก็แบบก็มานอนดูหนังเลยผมมันเลยตกๆเงี้ย ช่วงนี้หน้าหนาวด้วยแล้วอากาศมันแห้งอ่ะหน้าแห้งหมดเลยปากดูนี่ อ่านยองครับ from เวียดนามแล้วเหมือนกันฮะ บุญเปรมอเปรมบุญเนาะเป็นคำถามที่ถกกันไม่ลง บุญเปรม เขาเป็นไร ฮัลโหล บุญเปรม บุญเปรมพูดได้ชัดๆโว้ย โอ้ย สวัสดีครับ พี่บุญอยู่ไหนอ่ะพี่บุญอยู่บ้านครับ เป็นวันแรกและวันเดียวที่ได้อยู่บ้านแบบไม่ต้องทำอะไรเลย ทำงานบ้านอย่างเดียวแล้วก็นอนเฉยๆฮะ น้องหลอนอยู่นะพี่อ้ำ สวัสดีครับ มีอะไรถามได้เด้อ <laughs> อยากให้ อยากให้ตอบอะไรถามได้ครับผมเอาเป็นคำถามที่เราสามารถตอบได้ด้วยนะ โอ้ยปวดหลัง โอ้คันหัว เฮียพี่มาร์คบอกว่าคอใหม่จะมาแล้วนะ <laughs> คอเก่าก็ยังซื้อไม่หมดเลยนะมาอีกแล้วเหรอ พี่บุญอายุเท่าไหร่ครับบุญอายุยี่สิบหกแล้วครับผมก็อีกหกเดือนก็จะ ยี่สิบเจ็ดแล้วโหยี่สิบเจ็ดแล้วอะ แอนนี่เหรอแอนนี่เหรอ ร้านอยู่ อาร์ ซี เอ มาได้มาได้ เมื่อวานคือแบบเพลงดีมาก อืม อวยพรวันเกิดเหรอครับผมก็ สุขสันต์วันเกิดนะครับผมมีความสุขมากๆนะก็อืมขอให้สมหวังในทุกๆอย่างนะครับผมก็เกิดเดือนนี้ก็ใกล้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสกับปีใหม่พอดีเนาะก็สู้ๆฮะ แก่ มึงก็แก่โอ โอมอายุเท่ากูเลย Can you say สินเจ้าสินเจ้าครับผม เมื่อไหร่จะทำต้มหูขายคะเอ่อต้มหูต้องถามโอครับเพราะบุญจ้างพี่โอเป็นคนผลิตครับ ก็คือตอนนี้รอแค่ พี่ชายโอผลิตออกมาเลย คือตอนนี้แบบเสร็จแล้วได้อะไรคือเสร็จหมดแล้วเหลือแค่สั่งผลิตตัวอย่างออกมาครับผมใช่ เออ โอ้แต่วันนี้รู้สึกว่าสยามคนจะเยอะใช่ไหมรู้สึกว่าเหมือนมีงานหลายงานเลยทั้งงานแพลชาริตี้แล้วก็มีของ อ๋อมีของพีพีด้วยนี่น้องพีพีเปิดแบรนด์ใช่ไหม คนน่าจะเยอะมากตอนแรกจะไปแล้วแต่ดีที่ไม่ได้ไป <laughs> รถติดมาก ไปแล้วดีกว่าเออไปเถอะโอ้ เอาก๋วยเตี๋ยวกลับมาฝากด้วย ที่ร้านตอนคืนมีอะไรกินมีข้าวไข่เจียวครับ ที่ร้านข้าวไข่เจียวอร่อยมาก โกโกวาโกเต้นเร็วเต้นเต้น เต้น เต้น เนี่ย เต้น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  พอละพอละ ฮัลโหล เออ เมื่อวานที่เราไปออกงานมาคือตื่นเต้นมากจริงๆตอนขึ้นเวทีงานแพรโอ๊ยหยุดพูดก่อน คือเป็นการขึ้นเวทีที่แบบเจอพี่แฟนคลับครั้งแรกมั้งที่ในรอบปีเลยก็ได้มั้งแล้วแบบตื่นเต้นมากร้องเพลงแบบ บ่ไหวอ่ะมือสั่นอ่ะถ้าถ้าใครแบบไปดูที่งานจะเห็นมือผมสั่นอย่างนี้เลย อืม ขอกำลังใจเรียนพรุ่งนี้หน่อยค่ะก็สู้ๆกับการเรียนนะครับผมก็ ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเขาให้กลับมาเรียนแบบในห้องเรียนได้หรือยังนะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เอ่อตั้งใจอ่านหนังสือนะครับผมอย่าโดดเรียน เอาวาเลนไทน์มาไลฟ์ด้วยครับไม่ได้วาเลนไทน์อยู่ข้างล่างครับไม่ได้เอาขึ้นมา ช่วงนี้น้องเป็นช่วงผัดขนอยู่ อือฮึอือฮึอือฮึ เอาขาลงอ๋อ มันเมื่อยอ่ะวันนี้เราไม่ได้ลุกจากเตียงเลยอ่ะปวดขามาก เปรมน่าจะไม่ว่างหรือไม่ไม่ชัวร์ว่าวันนี้เปรมทำงานหรือเปล่าครับ พี่บุญไม่ได้ไปร้านหรอครับวันนี้ไม่ได้เข้าร้านครับแบบบุญบุญเข้าเข้าแทบทุกวันเลยมั้งแล้วแบบวันนี้ไม่ไหวแล้วก็เลยแบบพักก่อน แต่เหมือน เหมือนเอาจริงๆเปิดร้านไม่ได้เหมือนที่เราคิดไว้เลยแบบ แตกต่างจากที่เราคิดไว้เยอะมาก แบบเหนื่อยสุดๆในโลกไปเลย รำคาญผมเหมือนกันนะ เป็น ดูจากการแต่งตัวผมผมก็ใส่เสื้อกล้ามปกติ How to คืนเฮวินจากคนเดิมแบบเจ้าชู้เจ้าเล่ห์ อันนั้นมันคือบทบาทตัวละครปกติเราเป็นคนแบบ เป็นคนเป็นคนหล่อเป็นคนเท่เป็นคนเป็นคนน่ารักคิ้วๆแล้วก็เป็นคน เอ่อเป็นคนอะไรอีกดีเป็นคน friendly ครับอืมเป็นคนใจดี อืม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  ถ้าเราเปิดเพลงไทยเราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ เออใช่อยากรู้อีกอย่างหนึ่งใครมีวิธีที่แบบ ได้ Verify มั่งมั่งไหม หา Verify ไม่เคยจะได้เลยเนี่ยนี่สองยอดฟอก็ก็ก็ไม่ได้น้อยแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็อยากได้ Verify อ่ะ ไม่ใช่อะไรเรากลัวเราโดนแฮ็ก ถ้าเกิดโดนแฮ็กเรื่องถ้าเกิดมี Verify โดนแฮ็กเงี้ยเราสามารถเอาคืนได้ไงแต่ถ้าเกิดอยู่ๆน้องอันยองไปแบบไม่มี Verify อ่ะ ก็น่าจะต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรก ซึ่งไม่เอา ช่วงนี้มีแต่ playlist เกาหลีทั้งนั้นเลย ทำบุญ ถ้าทำบุญแล้วได้ Verify คงได้เป็นสิบอันแล้วมั้งเนี่ย รออายุถึงแล้วจะมาร้านครับผมรออายุถึงดีกว่าเนาะเพราะเอ่อก็อยากช่วงนี้ตั้งใจเรียนไปก่อนรอแบบ อายุถึงตามเกณฑ์เนาะค่อยมาก็ได้ครับ อยากให้คะแนนความมั่นใจตัวเองหน่อย ถ้าเต็มเต็มสิบก็ให้แค่ห้า <laughs> อืมฮะ from ตุรกีโอ้ เออ เปรมไปไหนเปรมน่าจะทำงานครับวันนี้ ฮอ หาเปิดเพลงมาได้กะ มีแต่เพลงเกาหลีไว้เปิดที่ร้านตรงนั้นเลย ใช่ครับตอนกลางวันมาคาเฟ่ได้นะสำหรับคนที่อายุไม่ถึงครับผมอ๋อแล้วก็เออร้าน <coughs> ร้านบุญรับจัดแบบพวกอีเวนต์นะเช่นแบบวันเกิดของศิลปินคนนู้นคนนี้คนนั้นอย่างเงี้ยก็สามารถมาเหมาร้านได้หรือแบบไม่ต้องเหมาร้านก็ได้แค่จองตรงจองโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราสามารถติดต่อได้นะครับผม จะแบบเอ่อรวมๆพี่ๆแฟนคลับแบบมาเปิดเพลงในร้าน เต้นๆกัน <coughs> อินโดนีเซียแฟนให้ อยากฝึกพูดภาษาอังกฤษอ่ะ อืม ฟังหูละแบ๊วเกิน <coughs> เอาเพลงอะไรดีอ่ะเลือกเพลงมาตั้งแต่เริ่มไลฟ์จนตอนนี้ยังยังเลือกเพลงไม่ได้เลย ไม่สบายเหรอครับใช่ครับผมคือ เหมือนช่วงเนี้ยก็เหมือนอากาศเปลี่ยนด้วยแล้วแบบเหมือนบุญกับเปรมเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยกันทั้งคู่แล้วเหมือนวันนั้นนะเปรม เปรมนอนแล้วเปิดหน้าต่าง แล้วแบบฝุ่นมันก็เข้ามาเขาแบบอยากอยากสัมผัสความเย็นไง กำลังเห่อเห่ออากาศเย็นๆก็เลยเปิดหน้าต่างอีกวันหนึ่งก็เลยเป็นภูมิแพ้เลย ตอนนี้ก็คือเจ็บคอทั้งคู่ครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย โห เสียงไม่มีเลยอะ <coughs> เสียงเสียงหมุนตอนนี้คือเสียงแห้งมาก <coughs> อากาศมันเย็นอะ <coughs> ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ อาร์ ซี เอ ครับผมบล็อก C ที่กรุงเทพเนอะ ก็ตอนเช้าจะเป็นคาเฟ่ตอนกลางคืนจะเป็นแบบผับ and restaurant แล้วก็กึ่งกึ่ง ก็อายุถึงถึงเข้าได้นะครับผมที่สำคัญก็ทำตามมาตรการใดๆด้วย ในห้องมีเครื่องกรองอากาศมีครับ แต่จริงๆมันก็เอาไม่ค่อยอยู่หรอกมัน มันฝุ่นมันเยอะมากช่วงเนี้ย พอฝนมันไม่ได้ตกแล้วอากาศมันเย็น อากาศมันแห้ง ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เออ เพลงอะไรอ่ะ เออ นี่คือเพลงอะไรอ่ะสงสารกันหน่อย English อยากพูดเหมือนกันน่ะ Can you say สินเจ้าครับ พี่สบายดีไหมคะ ก็ก็สบายบ้างครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่คือเหมือนเจ็บคออากาศฝุ่นเยอะนั่นแหละ เข้าร้านได้อยู่ยี่สิบครับผม ไปแล้วนะการบ้านเยอะมากครับตั้งใจทำงานเด้อเอ้ยตั้งใจ ตั้งใจทำการบ้าน เออใช่วันนี้มี วันนี้มีรับปริญญาที่มสวนี่วันนี้ ไม่ได้ไปหาน้องเบนเลย น้องเบนชวนอยู่ให้แบบไปงานได้ไหม ผู้หญิงพี่บุญผู้หญิงข้างหลังพี่บุญผมยาวจังอะไรพี่โซ น้องคนนี้ป่ะผมยาวอ่ะ ได้ไหม พูดภาษาใต้ได้ไหมใต้ได้ไหม เมื่อก่อนอะตอนเราเรียนบดินทร์อะเราอยู่หน้ารามกับคนใต้เยอะมากเราฟังที่เขาพูดออกนะแต่เราพูดไม่ได้แบบหลอยหลอยพวกหลอยอย่างเงี้ยเนี่ยฟังรู้เรื่องแล้วก็จะมีคำที่เขาชอบแบบเป็นคำคำเขาเรียกว่าอะไรคำสบถหรือคำอะไรของเขาที่ไม่ใช่สบถดิแบบ เดือนเนยอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยหมายถึงอะไรเหมือนกันแต่แบบเวลาแบบเขาแบบเขาแบบสบถจะชอบเป็นคำนี้อะไรเงี้ยร่อยจังงู ซี เอฟ ทรงผมเฮียได้ไหมอออาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนเลยครับผมก็จะได้ผมทรงนี้ออกมา ยุ่งยุ่งอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่ได้เป่าไม่ได้ทำอะไรเลย หัวฟูอ่ะ อ๋อเขาบอกเป็นคำอุทานเดือนเนย เนี่ย เปรมฝากบอกว่าคิดถึงอยู่กับเปรมเหรอพี่โซไม่จริง กันหน่อยได้ไหม รอเชือกป่านนั้นมากก็ ใครที่เอ่อ คิดถึงก็ไปดู special เชือกป่านได้นะครับผมตอนนี้ก็น่าจะเปิดให้ดูฟรีทั้งหมดแล้วแหละทางสตูดิโอวาบิซาบิครับผมเป็นแบบ ตอนเล็กๆห้านาทีสิบนาทีครับแต่ก็มีให้ดูทุกอาทิตย์เนาะแต่อาทิตย์ที่แล้วเป็นอาทิตย์สุดท้ายละ ก็ปีหน้าก็น่าจะได้ดูแน่นอนแล้วล่ะครับผม special เอ้ยเชือกป่านแต่มันจะเป็นเชือกป่านแบบตัวเต็มละ แต่ยังไม่ชัวร์กำหนดเรื่องการถ่ายอะไรพวกนี้ครับ อืม หน้าหวานหวานเหรอฮะ ยังหน้าหวานอีกเหรอ I want to notice by idol too. อืม รอขอสามท่าน่ารักน่ารักเนี่ยแล้วพอทำให้น่ารักก็บอกว่าเป็นบุญ แหม ใส่หูเพิ่มความน่ารักอีกหนึ่ง อยากได้สีผมพี่บุญทำที่ไหนครับน้อง น้องต่อลองติดต่อเอ่อพี่ก้องดูฮะ อืม น่ารักอ่ะอืม อืม อืมยังไงอีกดีอ่ะทำไม่ถูกอ่ะ น่ารัก ทำไงถึงน่ารัก อืม ยังไงอ่ะ เนี่ย งา งับ <coughs> ขอถามสามท่าประจำหรือท่าประจำจะมีแค่ท่าเนี้ย เนี่ยประมาณนี้แล้วก็จะเป็นแบบเรียกว่าท่าอะไรวันนี้ถ้าเป็นประจำก็จะประมาณนี้ เขาชอบทำท่าอย่างเงี้ย อะไรก็ไม่รู้ เป็นท่าประจำ อุ้ยพอพอไลฟ์แล้วแบบเพลินอะตอนแรกไม่มีอะไรทำเลย อืม คุณเป็นจงเจริญขอบคุณครับ รอรอมีงานที่แบบได้ออกอีเวนต์แบบเต็มๆจริงๆค่อยมาหากันก็ได้นะครับ คิ้ว นี่คิ้ว ชอบสีผมมากอันนี้มันหลุดไปเยอะแล้วอะตอนแรกมันสีสีเข้มกว่านี้อะ แต่แบบบุญทำผมเซ็ตผมทุกวันอะแล้วมันต้องสระผมแล้วเหมือนพอโดนไดโดนหนีบเงี้ยสีผมมันก็หลุดอะ บุญจะชอบสีผมเปรมเยอะมากกว่าอีกตอนเนี้ย สีชมพูสวยดีครับ ผมไม่กวาดบางตาผมยาวแล้ว โอเคปัง พี่บุญเกิดจังหวัดอะไรครับบุญเกิดกรุงเทพครับ อืมรู้สึกว่ายังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องสั่งข้าวก่อนครับ อืม วันนี้ เคยคิดจะทำสีผมสีชมพูบ้างไหม เคยจะทำจริงพี่อ้ำตอนแรกจะทำแล้วแต่เหมือนตอนนั้นมีถ่าย มีถ่ายเชือกป่านก่อนก็เลยแบบไม่ได้ทำ ไปละเดี๋ยวเราขอไปสั่งข้าวกินก่อนหิวข้าวมากเลย บ๊ายบายครับผมก็ถ้าเกิดเดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อนอาจจะมาไลฟ์อีกรอบหรือเปล่าแต่ยังไม่ชัวร์เด้อ ไปแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย อืม งาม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 เจอกันครับ